สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วกับ Diamond Petch Channel กับเกมที่มีชื่อว่า Defiance นะครับ ซึ่งใน part นี้นะผมจะเล่นในโหมดของส่วนเนื้อเรื่อง แล้วก็จะเป็นส่วนของเนื้อเรื่องยาวเลย ถ้ามีการอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่ผมก็จะเล่นตัวเก่าซึ่งเป็นตัวเนี้ยนะครับ นี่ผมจะมาสร้างตัวละครและเล่นในโหมดเนื้อเรื่องนะ โอเคครับ เริ่มกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพยายามแปล อันที่ผมเข้าใจผมก็แปลนะ สงครามและอะไรวะ โอเค skip ตรงนี้ไปแล้วกันนะ ตรงนี้ผมไม่รู้เรื่อง มันพูดอะไรมันเราไม่รู้ มาแล้วครับ ทำหน้าตาเคร่งเครียด แล้วก็ถ้าเสียงเกมเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับ
Listen up, people. We just passed the Golden Gate.
พร้อม แล้วที่จะไปสู่พื้นดิน
We'll be on site in less than 20. So you got 10 to secure the rest of that gear and get yourself strapped in for a landing.
อะไรวะ
Repeat,
พวกนายพร้อมแล้วใช่ไหม
10 minutes until lockdown, people.
That's an unacceptable response.
อะไรวะนะ
Must I remind you who I am?
What the hell is this?
What มันอะไรวะนั่น
I don't care what your protocol is. You're here to help me, so that's what I want you to do.
You're dismissed.
นายต้องช่วยฉันเอา
What's the problem, Baumbach?
You better get your men in line, Captain Grant. I want my equipment out of storage. My ARC hunters and I depart as soon as we land.
เดี๋ยว ผมแปลไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผม จะพยายาม
The Earth Republic is in the limousine service.
ซับไปข้างในนะซับไทยครับ
Your gear's locked up and we don't have time to dig it out. Now please, find your seat.
No offense, Captain, but I think your orders were to do as I ask.
My orders come from my superiors, people in Manhattan wearing uniforms, like this. And those orders are to keep you safe while you locate your alleged Arctech.
จากหน้าตาคนน่ากลัว
Alleged Arctech? There is no alleged, Captain. Do you see this? With this Arc core and the rest of the technology that I'll find in the Bay Area,
โอ้ถ้าลักษณะ ของคนนี้นะถ้าผม เดาผิดหน้าเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ
I will repair this world. And be its hero, of course.
ถ้าใครดูในซี
You're in a restricted area.
รีส์ครับ
Get to your seat.
น่าจะนะ
If anything happens to my gear,
เดี๋ยวมันก็เป็นพวก
I'll send the bill to your superiors.
What an asshole. Let's move, people. Time's ticking.
เร็วๆเข้า
What is this, a dorm room? Everyone, get to your seats.
อ๋อนี่คือทหารหัวกะทิมั้งถ้าจำไม่ผิด
You two, let's go.
แกสองคนเตรียมไปได้แล้ว ไอ้สองคนนี้ก็เป็นพ่อลูกกันนะครับ
Captain.
พระเอกชื่อโนแลน ลูกชื่ออะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันเป็นพ่อลูกกันจริงๆเหรอวะ
You too.
แล้วแก เอาครับ มองหน้าผมแล้วแกนะแล้วเวลาสร้างตัวละครนะ นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้พระเจ้า หน้าเหมือนกับ ซีซ่า ในเรื่อง ใส่ลูกซองกัน ลักษณะหน้าตา โอเคหล่อ นะครับ นี่ก็ส่วนของ คาง ส่วนของพวกโหนกตรงแถวๆคางอ่ะ ด้านซ้ายด้านขวา โอเคเอาไว้ nose nose อย่างเงี้ยพอ จมูกโด่งๆไว้ skin color อ่ะ เอาดำๆอย่างงี้พอ
Hey, buddy.
เสียงประมาณนี้พอครับ eye ตาก็ตีเกิน โตเกิน ประมาณนี้พอ color eye ตาสี โอเค นี่คืออะไร คิ้ว โอเคครับ คิ้วประมาณนี้ โอเคกำลังใช้ได้ ต่อไปอะไรวะ ทรงผม <laughs> เป็นทหารเกณฑ์ดีว่ะทรงผมสีดำเนี่ยดีแล้ว สีดำโอเคครับ โอ้โห จันหนวดเขี้ยว อันนี้เลย เน้นเท่เดียวครับอันนี้ โอ้อันนี้ไม่เอาไม่เท่เลย เอาแบบ โอเคครับ ใช้ได้ นี่อะไรอ่ะ โอเค มีแผลลูกตา แล้วมี ใครต้องเอาสีแบบป้ายตรงลูกตา โอ้ โอเคครับ ชื่อ 18เอ้ย ไม่เอา18 01 แล้วกัน ใช้ได้ไหม โอเค ใช้ได้ด้วย 01 001
Now what?
ไปได้แล้วโอ้โห
Hold on, Captain.
มึงสั่งกูอย่างนี้เลยเหรอวะ
That one isn't wearing your beloved uniform.
โอ้กัปตัน ใจเย็น
I don't take orders from you.
เขาเป็นทหารที่ดี
Sorry.
sorry
We land in 10.
เพื่อนของฉัน
Strap in!
ต้อง
I never got to brief you on your ego implant, so we really need to...
อะไร เข้าไปในแคปซูล เอาชิปอะไรวะ
What the hell?
เกิดบ้าอะไรวะ เนี่ย
I need you on the bridge.
I think I will actually get to my seat. When we land, don't go anywhere. The ego activation can be a bit jarring without a proper briefing.
โอเคครับ โอเค รีบหาเลย
Relax. It's just a little turbulence.
อะไร
Completely normal.
No, it's not. We're all gonna die.
She's actually quite charming once you get to know her.
ไอ้สองคน นี้มัน เนาะหน้าตา รู้สึกว่าเป็นคนที่น่าจะหน้าตาดีที่สุดในเกมนะมึงเนี่ย แม่งทำซะไอ้นี่เลย
Hold on. We're coming down.
เอาละไป เอาละตัว เฮ้ย เฮ้ย เอา เร็วๆไปมาแล้ว กดสิ กด ตูม อ้าว จอดำปุ๊บเลย loading นะครับ ลงสู่ชั้นบรรยากาศ ไม่ได้ลงสู่ชั้นแล้ว มันตกพื้นละ
Brace yourself, Cass. This could be real bad.
ใครวะเนี่ย
Okay.
โอเค เป็นไรไหม มึงถามกูงั้น อัดตายคากระป๋องยาไปแล้วมั้ง ไม่เคยเห็นเห รอ ก
Which one of these dealies opens this bitch?
ระป๋ อง ไอเนี่ย M
Ah,
แม่งกดเล่นเลย
nice. Holy shtako!
โอ้โหลี ชิตอะไรวะเนี่ย
You're alive!
เอเลี่ยน มึงมองไงว่ากูเป็นเอเลี่ยนนะ
Name's Cass Ducard. I saw you land.
หัวแม่ งมันน่าตบเลย
Well, maybe that's not the right word. It was more smashing into the ground than landing.
ทหารเกณฑ์ใหม่ก็อย่างเงี้ยครับ
I sort of expected you to be a little Superman.
หน้าเองอะเอเลี่ยนมาอีก ทำไมภาพมันหน่วงๆวะ
What are you doing?
โอ้ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น ยุงกัดหู ยุงกัดหู
Okay. Do you need help?
โอเค เป็นไรไหม
Can you hear me?
เฮ้ยเฮ้ย เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
Down. Here, sit down before you pass out.
เฮ้ย เป็นไรไหม
I'm sure you took more than a bump to the head, so rest. Get your feet under you. I'm gonna go see if anyone else needs help.
มึงดูสภาพกูดิ จะเป็นจะตายแหล่ไม่
Oh, you might want to arm yourself a bit more.
ตายแหล่เนี่ย เมื่อกี้ก็นึก ว่าจะอัดตายคายานอวกาศแล้ว
The locals aren't known for
โอเคแล้วเมื่อกี้อะไรวะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย
Hello. Oh, great. You can hear me now.
Hello โอ้ good เป็นสบายดีไหม
I can sensor purposes.
สบายมั้ง
I'm the environmental
ฉันคือระบบออนไลน์
online
นะครับ
was injected into your body.
ต้องมีคนฝั่งไมโครชิปเพิ่งจะเห็น
Just call me Ego.
ของ EGO นะ โอ้โหแม่งระบบออนไลน์ทำไมมัน
I'm having some trouble getting all the behaviors activated, so you might experience a few glitches at the beginning.
น่ากลัวอย่าง งี้วะ วาร์ปได้นะ
I'll sort it out. We have lots to go over, so we should start.
เรียบร้อยครับ เข้าสู่การฝึก ถามว่าวันนี้คุณโบ๊ทไปไหน เดี๋ยวการฝึกเสร็จก็ไปเจอเขาข้างนอกครับ
We need to find Mr. Von Bach, but first, we'll need to gear up.
ทำไมภาพมันรู้สึกว่า
Von Bach
อุ้ย
had personal defense technologies aboard the Stratocaster.
เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันอะไรวะเนี่ย
I placed a marker on our map to find some.
อ๋อแมลงวัน กดตัว L
Excellent.
เพื่อ ทำการเปิด
Once you equip that, it will allow me to activate the shield.
เกาะ อ๋อ ใช้ได้ ทำไมวะ
The shields are running.
ที่ไปการฝึกนี้จะได้จบๆ นะ
We're going to need another weapon option. I'm picking up a signal from a crashed mobile armor. Let's hurry. We need to collect the necessary equipment as soon as possible so we can start looking for Mr.
กด อะไร โอ เค
Von Bach.
กดชิปเป็นการวิ่งนะ ฮึบกิ้ง แอตเลตเป็นการกิ้งนะครับ สีม่วงก็คือ player คนอื่นนะ ที่ตกลงมากับเราด้วยนะ ซึ่งมีหนึ่งในคุณโบ๊ทอยู่ในนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ผมเกือบตายอัดคากระป๋องยามแล้วไง มีแมลงวัน ถ้าภาพมันหน่วงๆเดี๋ยวผมจะพยายามปรับภาพให้มันกราฟิกไม่ต้องสวยมากอะ แต่กราฟิกอย่างนี้ก็กำลังดีนะ โอ้นึกถึงใน
Shotguns are
Resident เลยว่ะ เอ้ย Dead Rising เอ้ย
combat. One
ไม่ใช่
up close and personal will do serious damage to most enemies.
อะไรวะไปนึงนึก ก่อน Dead Space เออ
Particular weapon types work better for specific situations, so you'll want to get used to switching weapons
โอ้ จะไปไหนโอเคแมลงวันพวกนี้มันไม่ทำอะไรหรอกครับ
weapons.
กด Q เป็นการเปลี่ยนปืนนะ ครับ
I'm detecting some explosives nearby. You could definitely use those.
ซึ่ง ให้ไปไหนต่อครับ
Look for the location on the map.
โอ เคจุดเหลืองๆ อะไรมันระเบิดเลยนักหนาวะ ถ้าสำหรับใครไม่รู้เนื้อเรื่องของ Defiance จริงๆนะครับ เกม Defiance เนี่ยมันพัฒนามาจากซีรีส์ Defiance ซึ่งเนื้อเรื่องหลักๆของเขาคือนะครับ มันมีเขาเรียกยุคนั้นนะเป็นยุคที่แบบมีพวกเอเลี่ยนใช่ไหมเข้ามาบนโลก แล้วมันบังเอิญมีคน เนี่ยคนจากโลกเนี่ยไปยิงเอเลี่ยนเพราะสาเหตุบางอย่าง จึงเกิดเป็นสงครามนะครับ ซึ่งเอเลี่ยนพวกไหนผมก็ยังไม่ทราบนะ มันมีอยู่2พวกอะถ้าผมจำไม่ผิดอะ โอ้โห อะไรเนี่ยครับอภินันทนาการอย่างดี แคปซูลอวกาศ
Your supply pod is filled with grenades.
ลูกระเบิด ใช่ไหม
Grab one and
ใช่ด้วย
I think you already know how this works.
ซึ่งถามว่าเกมนี้ผมจะบอกชนิดของชื่อปืนได้ไหมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันคือปืนอะไรกันแน่
Get out of here.
แต่ว่า คือมันเป็นยุคอนาคตอะผมไม่รู้หรอกว่ามันคือปืนอะไร
Now that we're geared up, it's time to train you on the ego powers.
อะไร อ๋อเข้าการฝึกนะครับ การฝึกอะไร อ๋อ
First, we'll try Blur.
ล่องหนสำหรับใคร ที่ไม่รู้นะการล่องหนเนี่ย
While using you are completely invisible to enemies.
ให้โจมตีจาก ด้านหลังของ ศัตรูอย่าง
Use the power to sneak up behind the projections and attack.
นี้ แล้วก็ อย่างนี้นะครับ อ้าวไม่ตายวะ ตาย
Now we'll test the overcharge power. While using overcharge, your damage inflicted on the enemy is significantly increased. Shoot the projection while overcharge is active.
ไปละ โอ้การโจมตีหนัก โหตัวแตก
I'll enable the decoy power now.
เออใช้ได้อยู่สำหรับสาย ลูกซอง
Decoy allows us to create a projection in your likeness that will fool and distract the enemy. Take down the projections while they're distracted by your decoy.
อะไรครับ อ๋อ กัน ส่งตัวล่อไป เห็นไหม เออ หายไป
You sure fell for that.
ต้องอัดด้านหลังอย่างเดียวเลยเนี่ย
The blur power is now enabled.
นะครับ รีบทำภารกิจจะได้ไปเจอคุณโบ๊ท นะครับ
Allow us to move at extreme speeds and increases melee strength during close combat.
อะไรอีกวะเนี่ย อ๋อ การวิ่งเร็ว การวิ่ง
Projections and strike.
เฮ้ย อ๋อ วิ่งไม่โดน เออ เออ เอ้ย ตาย ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเนี่ย โอเค การเลือก skill โอ้โห เอา skill ล่องหนไปก่อนแล้วกัน ใช้สำหรับหนี
Nice choice. Stealth is the best Power of surprise and subtlety.
เอิ่ม ไปไหนอะ
Receiving a signal.
เดี๋ยวมันโทร
Can anyone hear me? I need help down here.
มาช่วยฉันหน่อยสิ
Mutants are getting organized for an attack.
อะไรสักอย่างนะครับ ประมาณนี้ถ้าแปล โอ้โน่อย่าไปช่วยเขา จะช่วยทำไมอะฮะ ผมเป็นแค่โปรแกรมสั่งผมไม่ได้หรอก เป็นแค่โปรแกรม เป็นแค่โปรแกรม อ้าว เฮ้ย นัดเดียวตายเลยวะ
Those creatures
ปืนพกนี่ก็ใช้ได้อยู่เนี่ย
However, their DNA is severely mutated.
หน้าอะไรอะ มาแล้ว ครับผมเดี๋ยวตรงนี้เสร็จก็ เดี๋ยวผมจะลงไปกินข้าวนะครับ ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็หาแม่ผมเองครับ เร็วๆสิ ยิง ยิง
I have the ability to hack into most computer systems.
โอเคครับ เดี๋ยวกลับมาแป๊บหนึ่งโอเคครับ กลับมาอีกครั้งครับกับเกม Defiance นะ เมื่อกี้กำลังจะลงไปกินข้าวเลย เอาอย่าเพิ่งยิงสิ เฮ้ย ขอ โอเค ขอบคุณ ตาย ตาย เกมนี้สำหรับใครไม่รู้ การกดตัว G เป็นการกดเครื่องระเบิดนะครับ
Entire base off the map. We need to keep the mutants from
ซึ่ง player ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ
process.
เอ้ย มันยิงจัง กด recharge นิดนึง ระเบิด ระเบิดเอาเว้ย ยิง ยิง เห็นไหมมันสอนละให้กดตัว G เครื่องระเบิดไป เครื่องไปแล้วลูกนึงไม่เป็นไรหรอก มันเกิดบ่อยจังวะ เออ ยิงตรงไหนอะโอ้ย ตรงนี้เหรอ อุ้ยเชะ
Power's overloaded. Keep it going.
regen เกาะ โดยการจับหน้าอกตัวเอง หล่อโคตร มันคือการ regen เกาะจริงๆเหรอวะ จะทำอะไรกับเกาะฮะ ไม่เอา ไม่ให้ ไม่ให้ ถามว่าเกมนี้มันก็แนว RPG Open World นะครับ เล่นออนไลน์
Almost there. Keep those mutants away from the reactor.
ตอนนี้ผมเล่นในเอเชีย คือคุณโบ๊ทอะเล่นในเอเชียเหมือนกัน ผมรู้แล้ว ตอนนั้นผมก็เล่นในเอเชีย แต่ว่าเอเชียมันมีหลายประเทศใช่ไหม ตอนนั้นผมน่าจะเข้าไปหลุดในเซิร์ฟสิงคโปร์ เพราะปกติอะมันมีภาษาสิงคโปร์อยู่ในนี้ด้วย ผมไปเห็นมาตอนที่เขาพัฒนาระบบครั้งแรกเลย ซึ่งแน่นอนว่าผมอยู่ในสิงคโปร์ หนี หนี อุ้ย กระเด็น นะครับ เราก็จบจากการฝึก เรียบร้อยแล้ว ขอมือเธอหน่อย ดีมาก
Thanks.
แตงขอบคุณครับ
You have an ego implant, don't you?
นายเป็น
That's amazing.
คน นายสู้ ได้ดีนะ
First time I've ever seen one in action. You know,
เป็นคนเดียวที่
I think we're gonna make one hell of a team.
ฉันเห็น จริงเหรอขอบคุณที่
A little backup can take you a long way in this crazy place.
ชม นี่ดูรถคัน นี้สิสวยใช่ไหม ไม่ใช่ครับอันนี้ผมไม่ได้
I'm heading to the crash site.
แปลตามมานะ
They're gonna need help.
อันนี้ไม่ใช่นะ อัน นี้ไม่ใช่อันนี้ผม
I'm sure we'll be in contact.
ซับ <laughs> อันนั้นไม่ใช่
Art Hunter.
เดี๋ยวเจอกัน เมื่อกี้ผมแค่พูดอุปมาอุปไมยว่ารถมันสวยนะครับ ก็มันสวยจริงๆอะ เดี๋ยวผมสิวะ
Another day.
คุณโบ๊ทครับ โบ๊ทอยู่ไหมครับ
There's another contract available, and he's offering more than usual,
เอา โบ๊ทเลย โบ๊ท
which is suspicious.
โบ๊ท
อืม
โอ้ มาแล้วครับคุณโบ๊ท
We should meet him out.
ไป ยิงอยู่เนี่ยโอ้โห
My systems have reached a threshold
เดี๋ยวคุณโบ๊ทเชิญผมนะ PETCH 001 นะ
upgrades. You may now spend an ego to
อะไรนะ EP
PETCH 001
อ๋อโอเค
ไม่ทำภารกิจพร้อมกันวะ
เนี่ยผมยังยิงไอ้พวกนี้อยู่เลยเนี่ยเพชรเร็วยังวะ
อยู่ในการฝึกเหรอ
ยังยิงไอ้พวก F ที่ไปช่วยไอ้ตัวอาเจนั่นน่ะเจใหญ่เราอะ
อาเจ เอออาเจใหญ่ นี่ก็คือคุณโบ๊ทนะครับ เรียบร้อยแล้ว สุภาพบุรุษ กลับมาอีกครั้งนึงนะครับ ก็
เมื่อกี้เอา sniper ไล่จอดหัวทีละตัวยังอยู่มันก็
วันนี้นี่ยังเล่นนี่เล่นเป็น sniper โอ้สาย
มายิง
sniper ตลอดกาลอ่ะคุณโบ๊ทนะครับ ผมก็ใส่ลูกซองเหมือนเดิม
โอ้ยตายแน่นอนอย่างนี้นั่นไง
เดี๋ยวเราจะมารอคุณโบ๊ทกันนะครับ ซึ่งไอเนี่ยภารกิจนี่คือภารกิจ เสริมสำหรับเขา คือภารกิจเสริมเนี่ยผมรู้แล้ว การเนี่ยพวกมันจะได้ปืนมาใหม่นะครับ แล้วก็ ส่วนของภารกิจหลักจะเป็นรูปดาว คือเราจะเจอกับ
ใช่ภารกิจหลักเป็นรูปนี่ครับทุกเครื่องหมายตกใจ พวกรูปดาวจะเป็นพวกภารกิจ episode นะครับแบบ
ใช่ครับ
เป็นแบบเซิร์ฟเป็นแบบทำให้เรารู้เรื่องราวของเกมนี้มากขึ้นอะไรประมาณนั้น
ใช่ season นะ เป็น season 2ใช่ไหมครับ
ใช่มันเป็นเหมือนกับ ตัวเสริมของเกมให้เรารู้เรื่องของเกมเยอะมากขึ้น
ครับ
ประมาณนั้น
แต่ส่วนของ mod เนี่ย ส่วนของ mod ปืนนี่ผมจะยังไม่พูดถึงอะเพราะว่าตอนนั้นผมไปลองใช้งงมาก เสียตังค์ไปหลายแสนกับ mod ปืน mod เดียว เดี๋ยวรอคุณโบ๊ทเนี่ยครับ
โอ้เจ็บเจ็บจ้า
ผมจะมาแนะนำอะไรนิดนึงนะ กด ESC นี่นะครับ ทุกวันอะ ทุก 1 ชั่วโมงจะมีของพวก ของฟรีอะมาแจกเป็นตังสีเขียวนะ เป็นการใช้แลกของ นี่ก็คือการปรับปุ่ม option อะไรนะครับ มากมาย เดี๋ยวดูเสียง
อย่านะเว้ยอย่า
พวกเสียง
ยุ่งกับระเบิดของข้า
โอเคนะครับ เสียงผมจะอัพให้เยอะนิดนึงนะ จะได้ยินเสียงของเกมด้วยโอเค ได้ยินละ ใช้ได้ ใช้ได้
อย่า อย่า ยิงทิ้ง
โบนนั้น เสียงมันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่เนี่ย
อย่า โอ้ยเกือบไปแล้วไม่เล่า
ผมก็ดูส่วนของปืนก่อนนะ ขอดูหน่อย อะไรวะเนี่ย โอ้พระเจ้า เออ เท่เท่เท่
โหระเบิดตูมตาม
มันน่ามีการแต่งสีพวกนี้เนาะ สีเสื้อผ้า
จะไปแต่ง ใช่โอ้โหถ้าทำงานได้ผมจะแบบรักเกมนี้เลยผมรักมาก
ใช่ครับ แต่ มันต้องใช้ตังค์เติมเซิร์ฟดิพวกเนี้ย ไม่ค่อยดี สีดำฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้ยรถสวยวะเออเท่เท่ รถกระบะ
โอ้รถสีแดงซะด้วยยอดอยากได้มั่ง
เอามาแล้วเนี่ย
ขอได้ไหม
นี่มานี่เข้ามาแล้วครับ
อืม
เดี๋ยวเชิญผมด้วยนะ
อืม อะไร
<laughs> จะเท่ไปไหน อันหน้านี่ครับ
ผมพยายามรอเมื่อกี้ผมพยายามรอเลยเพชรอยู่เนี่ยนึกว่าเพชรจะอยู่มา ถึกดันคนเดียวผม
โอ้ผมแป๊บเดียวก็เสร็จ ชุดแต่ละชุดนี่ แน่นอนนะว่า ชุดทหารแบบยุคอนาคต100%เลย
แล้ว
อ้วนนี่ก็คือแบบชุดอ้วนนี่คืออ้วนเลยนะผอมนี่ก็ผอมเกิน
นี่เลยว่าอ่ะ
แต่ชุดเนี้ยผมชอบเท่ดี
ผมเจอเพชรข้างๆครับสวัสดีครับ
ใช่เหรอวะอ้าวเฮ้ยใช่ได้ไงวะเฮ้ยเจอได้ไง
ไม่รู้ดิมันอยู่ก็อยู่เซิร์ฟเดียวกันเฉยเลย
อ้าวเอออันนี้ดีว่ะ
ดู
เดี๋ยวกดเพิ่มเพื่อนดิ
เพิ่มแล้ว
ใช่เหรอ
มันเพิ่มมาอยู่แล้วแล้วไม่ใช่ต้องกด friend ดูดิ
เออว่ะเออเจ๋ง กิฟต์
Come on, I'll show you a thing or two.
กดอันนี้ครับเป็นการสร้างให้เพื่อนเห็นชื่อเห็นอะไรเรา
กรุ๊ปนะครับใช่กรุ๊ป
I'm just the gun you were looking
เย่ ผมรู้สึกว่าหน้าตาผมเหมือนอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
เหมือนเนี่ยเคยเล่นนั่นนี่ป่ะอะไรนะ Sniper Elite 3อ่ะ <laughs> ดูดิโคตรเหมือนเลย
โอ้
ปืนก็ใช่ละ ทำภารกิจหลักพร้อมกันนะ
คนละเสื้อ นี่คือภารกิจหลัก นี่คือระบบออนไลน์ของ EGO เขานะ เนี่ยครับเดี๋ยวทำภารกิจหลักนี้เสร็จผมก็ลงล่างละ
นะครับ
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวกลับมาอีกทางแป๊บนึงนะ
Find out what Mr. Von Rock's
เอาแค่ตรงนี้จบเดี๋ยวไปนะอย่าเพิ่งไปเอารถเอาลงเอารถนะ
นะครับ
ขอแค่ตรงนี้จบ
อย่าเพิ่งออกจากภารกิจนี้จบก็ไป
ใช่ครับ
ก็ จบคลิป
อันนี้อะไรเนี่ย
และโฟร์แมนนะครับ
ลูกซองต้องยิงไกลๆใกล้ๆวะ มันถึงจะรู้ผล
อันนี้ซองเบานะ
ยิงใกล้ยิงใกล้ๆดิ ใกล้ดิก็แรงอ่ะ จะหนีไปไหน
ช็อต ตายด้วยเพชรได้ยิงมันสีมัน
นี่จะหนีไปไหน อ้าว <laughs> โอ้ยแม่งนัดเดียวตายเลย
รอ ไปดีฝ่ายแล้ว
ไม่น่าเชื่อเนี่ยผมอยู่เซิร์ฟเดียวกับโบ๊ทเนี่ย
วันนี้ครับ
เอ้ย
This evac seat is empty.
ภารกิจผมไปแล้วโบ๊ทมันแย่งมาละ
Whoever was in there is still alive. Somewhere. I'm experiencing
เดี๋ยวนะมันนั่งท่าไหนวะ
interference. Get to an open area so I can scan the valley.
มันถึง ทำให้
ผมเขาภารกิจนี้ครับก็เขาให้ตามหาผู้รอดชีวิต
แต่แม่งไม่มีผู้รอดชีวิตแล้ว
ตกอะแคปซูลที่ เราตกอะครับ
ไม่มีผู้รอดชีวิตแล้ว ยังตายหมดแล้ว
เฮ้ย
แมลงวัน
ไม่ได้นะ
เอ้ยไม่ใช่แมลงวัน
แมลงวันตรงไหนวะเนี่ย
ปูยักษ์
แมงมุมชัดๆการเน็ตเอาการเน็ตไปกินน่ะ
จับไปทำปู จับไปทำปู <laughs> ไม่โดนไม่โดนเสียของวะเนี่ย
เอา ไปก่อนเกาะแตก
นี่ครับ
แย่แน่
เร
ตามิ่ผมมาตามผมมา
มเกมมาก็เริ่มแบบงง
ดูความเวิ้งว้าง
ต่อจากซีรีส์มั้งถ้าจำไม่ผิด
อันไกลโพ้นดูผมนี่ ไปดูความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นอ้าว เอาภาพติดเฉย
นี่ครับนี่ครับระบบ G
Alive.
E G O
The crash is horrifying.
ว่างๆแปลครับ ทั้งเงินผู้
ก็โชคดีมากที่รอดมาได้ เอาโถ่เอ้ยแค่เนี้ยให้แปลแค่นี้เหรอวะ
โชคดี ผมก็ไปมาเยอะแล้วเนี่ยโอ้สไลด์
นี่ล่ะเกมไม่ตกเขาไม่ตายนะสุดยอด เฮ้ยนั่นมันอะไรอะ ไรเฟิลแมนเหรอ เดี๋ยวขอสอยไรเฟิลแมน
ปาระเบิดไปเลยปาระเบิดไปเลย ตูมเรียบร้อยกระเด็น
ไม่ได้กินบอก มันไม่ตายวะ3,000
เดี๋ยวต่อเพราะว่าถ้าทำโอ้ยได้มาถึงผมก็ได้มาถึงก็ได้เกาะเลยวะ
อ้าว คนนี้ก็ไม่รอด
I'm detecting a fading ego signal, which means this must have been a fellow Ark Hunter.
คนนี้เขาก็ไม่รอดนะครับดูครับ
เขายังจะรอดอยู่เนี่ยดูสภาพเลย
ไม่ผมจะ
Several Von Braun Industry signals.
นี่รอดเหรอเนี่ย
One of them has to be him.
ทำไมฟันเขาขาวขนาดนั้นลอง ดูดิฟันโคตรขาวเลย
Let's hurry and check them out.
ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับ
ลืมไปว่ากด V ไม่สามารถอันนี้ได้โอเคครับรีบทำตรงระบบนี้เสร็จแล้วก็ผมจะเลิกไปละ
ไหนฮะกินข้าวอ่ะ
ใช่กินข้าว มีกีตาร์ เลย
กลับมาตอนกี่โมงครับ
2 โมงครับ2 โมงทำการบ้านแป๊บหนึ่งแล้วก็มาเล่นต่อนะ
เปิดคอมทิ้งไว้แล้วกันจะได้โหลดภาพหลุด
แล้วกลับมาอีกครั้งนึงครับเมื่อกี้ผมโหลดอันนี้ทิ้งไว้ครับ Defiance
This expedition is in serious jeopardy if we fail to find Mr.
คลิป Defiance นะครับ ก็เลยกระตุก
Von Braun.
ไม่กระตุกมันหลุดออกไปเลย
He's the only one with the knowledge to unlock the secrets of the Ark Core.
กลับมาแล้ว ครับ อะไรวะเนี่ย เกมนี้ผมไม่ชอบอย่างนึงถ้ามองจากระยะไกลเราจะมองไม่เห็นศัตรูนะไม่ค่อยชอบอะ เวลายิง sniper มันจะลำบากนิดนึง สำหรับใครที่เล่นนะ
ครับผมนี่แหละ
โอ้โหลำบากเลย
ขอให้ตามหามิสเตอร์อะไรวะมิสเตอร์วอน
ดูปืนนี่ไม่เข้ากับผมเลยมันเหมือนทหารรับจ้างนะพวกเนี้ยมันไม่ได้ใส่ชุดทหารเต็มๆจริงๆนะ เป็นนึงนะขอหาเอาไว้นี่ก่อนคนนั้นเก็บไปได้ละ2คน
เออผม
แท็บเล็ตทำไมใหญ่อย่างวะยุคเนี้ย ฮะ
This is not Mr. Von Braun's
แท็บเล็ตเหรอวะ
This is a Tragedy. I'm estimating the death count to be at least 300.
ครบ แล้วไปหาอาจารย์ อาเจ๊
Whether Mr. Von Bach is alive or dead,
เจ๊อยู่ไหนวะ
he doesn't appear to be near the crash site. I think we're going to need some assistance in finding him.
ไม่รู้ละสัญชาตญาณผมบอกว่าต้องขึ้นไป
I'm receiving an SOS from Captain Grant now.
ข้างบน
I'll patch it through.
ไปไหนอะ
ข้างบนไม่ใช่เหรอครับ
ไปใต้สะพานไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไปข้างบน เนี่ยตรงนี้ปิดคลิปละ
ไงเนี่ยไหนไหน
ข้างบนจริง ข้างบนจริงด้วยเว้ย เนี่ยมาดิ เดี๋ยว มีปืนอะไรที่ซื้อมั่ง สำหรับผมตอนนี้นะ โอ้โหปืนแม่ง
โอ้ 300
45เอาอย่างเงี้ยปืนนี้ปืนกลที่เบาที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นแล้วนะปืนเนี้ย เบามากไม่รู้ว่าลักษณะเหมือนปืนฉีดน้ำมากเลยนะปืนเนี้ย
ซื้อหมวกอะไรไม่ได้
I want to know why Ego's here.
ฮูดต้องการฮูดมาก
Let's find a vantage point.
ฮูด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  ซื้อฮูดไม่ได้ฮะ
เดี๋ยวเพิ่งซื้อดิเปลืองตังค์มานี่เลยเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน อะไรของมันวะ <laughs> ปวดขี้ พี่เอาหน้าตาเหมือนจะปวดขี้เนี่ยชี้หน้าปวดขี้ชี้หน้าอ๋อ หายปวดขี้เลย
อ่ะเข้ามาข้างในครับ
ไปแล้ว
เจ๊สวัสดี
เอาเจ๊โอ้ มีเสียงตังล่วงเลย
Repeat, the New Freedom has gone down. Heavy casualties suffered.
จ่ารอดไปได้ไงวะ
Does anyone copy?
เอาไม่ได้จ่าไม่ใช่จ่าโทษ
จ่าโดดโดดจ่าโดดลงมา
Captain Grant, sir. The terraforming interference is right, Corporal.
<laughs> ดู จ่า